สวัสดีครับ ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ จะเจอกันวันนี้ครับอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 2565 นะครับ ก็ยังมาวิเคราะห์ฟุตบอล FA คัพเหมือนเดิมนะครับ รอบรองชนะเลิศเกมระหว่างเชลซีกับคริสตัลพาเลซนะครับ จะเล่นกันในช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้นั่งวิเคราะห์เกมเชลซีกับคริสตัลพาเลซอยู่เนี่ย FA คัพคู่แรกที่เล่นกันที่เวมบลีย์ลิเวอร์พูลจบครึ่งแรกนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 3-0 นะครับ ก็วิเคราะห์ล่วงหน้าเกมวันนี้ เชลซีเองเนี่ยก็จะไม่มีเบนชิเวลกับฮัสซันโอดอยนะครับ ส่วนลูกากูกลับมาซ้อมกับทีมได้รอเช็คฟิต ทีมเยือนก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับวิลฮิลทลิกมิเชล แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่3ตัวก็รอเช็คฟิตเหมือนกัน วันนี้ดูสภาพความพร้อมแล้วเนี่ยเชลซีก็ค่อนข้างจะดูเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับ เกมล่าสุดของเชลซีบุกไปชนะมาดริดในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3-2 แต่ทีมตกรอบรูปเกมดีครับ2เกมหลังเชลซียิงไป 9 ลูกก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีกมา 6-0 ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้เลสเตอร์ 1-2 แต่จริงๆคริสตัลพาเลซของแพทริกเวล่าเองผลงานดีมาต่อเนื่องอาจจะเป็นเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญอาจจะ พักตัวหลักมาเพื่อเจอเชลซีก็เลยทำให้ผลงานในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ออกมาแพ้นะครับวันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานคอนอร์ กาลาเกอร์เพราะว่าเป็นเด็กของเชลซีที่ยืมตัวมานะครับวันนี้ขุมกำลังของเชลซีโทมัสทูเคิลเองก็คงจะจัดเต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้วยที่เหลือลุ้นแค่ FA ครับก็ประตูเป็นกูตัวแนวรับมีทั้งทางด้านลูดิเกอร์ตีโก้ซินวามีทางด้าน ริชเจมแล้วก็รวมไปถึงทางด้านมาร์กอสอลองโซตรงกลางมีเพียบเลยนะครับกองเต้จอร์จินโยโควาซิตแนวรุกก็มีฮาแวร์ตแวร์เนอร์เมสันเมาส์แล้วก็รวมไปถึงนักเตะอย่างฮาคิมซีเยกด้วยนะครับก็พร้อมอยู่ที่ว่าวันนี้ทูเคิลจะจัดใครออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกม FA ครับนะครับส่วนทีมเยือนคริสตัลพาเลซประตูเป็นเกวต้านะครับแนวรับก็จะมีทั้งทางด้านเกฮีแอนเดอร์เซนแล้วก็นาธานิเอลคลายตรงกลางมีทางด้านคูยาเต้เจฟฟี่ชรูปแนวรุกก็นำทัพไปโดยวินฟิตซาฮาแล้วก็จอร์แดนอายิวมาเตต้าพวกนี้ก็พร้อมที่ลงไปถึงทางด้านคริสเตียนเบนเทเก้ด้วยนะครับด้วยชื่อชั้นด้วยเกรดบอลนักเตะเชลซีดูเหนือกว่าถึงแม้ว่า กุนซือของคริสตัลพาเลซอย่างแพทริกเวล่าจะผลงานดีก็ตามแต่วันนี้เองไม่มีคอนอร์ กาลาเกอร์เป็นตัวคุมแดนกลางเป็นตัวปั้นเกมทำให้แนวรุกน่าจะมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับเล่นแทนที่สนามกลางด้วยผมว่าด้วยกลุ่มกำลังของเชลซีชุดนี้ด้วยสถานการณ์ที่เหลือลุ้นแค่ถ้วยเดียวแล้ววันนี้เชลซีน่าจะ เดินได้ลุยใส่คริสตัลพาเลซตั้งแต่ต้นเกมนะครับก็ดูแล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่าเชลซีดูเหนือกว่านะครับวันนี้ทางด้านโทมัสทูเคิลน่าจะเน้นลูกทีมเป็นอย่างดีแนวรุกก็ยังมีตัวทีเด็ดอย่างคายฮาวเวตอย่างตีเบอร์เวเนอร์ซึ่งพักหลังก็กลับมาเล่นดีรวมไปถึงเมสันเมาส์แล้วก็มีตัวทีเด็ดสำรองอย่างลูกากูอย่างฮาคิมเซเยกผมก็เชื่อวันนี้เชลซีน่าจะผ่านได้ถ้าเล่นกันเนียนๆใช้จังหวะจบสกอร์แบบคมๆใช้โอกาสไม่เปลืองอย่างเกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันอย่างเกมที่เจอกับทางด้านเรอัลมาดริดน่าจะผ่านได้วันนี้เอกมะขาวครับชี้ชัดฟันธงกับให้แฟนๆเชียร์ไปที่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับน่าจะผ่านทางด้านคริสตัลพาเลซไปได้ไม่ยากแล้วจะ เข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอล FA ครับในรอบชิงชนะเลิศครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ